สวัสดีครับท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขณะนี้เห็นบอกว่ามีประชาชนถูกหลอกลวงให้กรอก Apple ไอ ดี ตรงนี้มีการแจ้งความไว้มากน้อยแค่ไหนแล้วทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยากจะประชาสัมพันธ์เตือนประชาชนพี่น้องประชาชนยังไงบ้างครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีอีเมลนะครับหลอกลวงให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกรอกข้อมูลรวมไปถึงหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยจะเป็นหมายเลขบัตรเครดิตนะครับ แล้วก็รหัสของบัตรเครดิต
ครับ
หรือเรียกว่า ซี ซี วี เพื่อที่มิจฉาชีพหรือแฮกเกอร์เนี่ยจะนำบัตรเครดิตไปใช้นะครับ ซื้อสินค้าได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมาในรูปแบบของอีเมลจาก
ครับ
บริษัท Apple นะครับจะมีอีเมลมานะครับ
อืม
อันนี้คือของจริงเลยนะฮะคือ
ครับ ครับ
เป็นใบเสร็จเรียกเก็บเงินนะครับ เมื่อเรากดเข้าไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่า มีการใช้งานนะครับโหลด แอปพลิเคชันหรือโหลดโหลดเกมนะครับ ผ่าน Apple ไอ
ครับ
ดี นะครับเนี่ยก็จะมีมูลค่าการที่เรามูลค่าที่เราโหลดนะครับ อย่างเงี้ย เก้าจุดเก้า เหรียญจากนั้นเนี่ยก็มีลิงก์ให้คลิกนะครับ ถ้าเกิดอ่าคือเราอ่ะไม่ได้โหลดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปคลิกนะครับ เพื่อที่จะเข้าไป
ตอบ
ยกเลิกนะครับ
ไปยกเลิกครับ
พอเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับเพื่อความรวดเร็วเนี่ยจะให้ดูมันจะขึ้น
ครับ
หน้านี้นะครับ
ขอขอดูใกล้ๆนิดนึงอ่าฮะโอเค
ครับ จะขึ้นว่าแบบ Apple ไอ ดี แล้วให้เราใส่
ครับ
เมื่อเราใส่ Apple ไอ ดี ไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะให้ใส่ password พอใส่ password ปุ๊บ มันก็จะมาขึ้นเป็นหน้านี้นะครับ ให้กดลิงก์ต่อนะครับ
อืม
พอเรากดลิงก์เสร็จนะครับ ก็จะเป็น นี่เลยให้กรอกข้อมูลนะครับ มีชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด หมายเลขโทรศัพท์นะครับข้อมูลส่วนตัว
ข้อมูลส่วนตัวของเรา
ซึ่งก็สามารถนำไปใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็ที่อยู่นะครับ
ครับ
รวมถึงเลขที่บัตรประชาชนนะครับไอ
อืม
ดี นะครับ จากนั้นเนี่ยหน้าสุดท้ายก็จะเป็นให้ใส่บัตรเครดิตนะครับ
อืม
ใส่บัตรเครดิต ใส่ชื่อนามสกุลนะครับหมายเลขบัตรเครดิตนะครับ
อืม ครับ
วันหมดอายุวงเงิน แล้วก็ที่สำคัญคือหมายเลขรหัส ซี ซี วี ที่อยู่ด้านหลังบัตรนะครับเมื่อเรากรอกไปหมดแล้วเนี่ย
หลังบัตรเครดิต
นั่นคือแฮกเกอร์หรือมิจฉาชีพเนี่ยสามารถจะเอาข้อมูลของเราไปใช้ทำอะไรก็ได้
เขาได้ข้อมูลเราไปหมดแล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดี ทีนี้ถามว่าวิธีสังเกตเนี่ยทำยังไงนะครับ
ครับ
ก็ต้องดูก่อนเลยนะครับ ตัว ตัวอีเมลเนี่ยครับ ดูที่อีเมล header นะครับ Apple Receipt นะครับ ลองกดเข้าไป
อืม ฮะ
นะครับ กดเข้าไปอีก มามันจะขึ้นมา
อืม
เนี่ยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ไม่มีคำ Apple เลย เนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่งว่าเป็นอีเมลปลอมนะครับ
อืม ขอดูใกล้ๆนิดหนึ่งตรงนี้อ๋ออันนี้คือเป็นที่ที่อยู่ที่อีเมลที่คนร้ายส่งมา
ใช่ แล้วถ้าถามว่าแล้วของจริงเป็นยังไงครับ
อ่า สามสามสาม
ผมให้ดูของจริง
ครับ อืม
นะครับ อ่า นี่คือของจริง จาก Apple จริง พอเรากดเข้าไปดู header เห็นไหมครับ
อืม นี่กัน อ่าฮะ
dot apple เนี่ยเห็นไหมฮะจะมีคำว่าเนี่ยลองดูในในจอคือมีมี Apple กับเมื่อกี้เนี่ยมันไม่มี
อันนี้คือของจริง อ่า
Apple เลยมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยเนี่ยที่อยู่แตกต่างกัน
ที่อยู่แตกต่างกันเลย
แล้วก็ ดูที่ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ของเขาเนี่ยหรือ ดับเบิลยู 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 มันจะขึ้นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมันคือมันไม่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 ใช่ Apple
อ่า
ระหว่างที่กรอกเนี่ยเราก็สังเกตได้นี่ก็เป็นเป็นจุดที่สังเกตได้อย่างหนึ่ง
อืม
นะครับทีนี้ วิธีป้องกันทำยังไง
ครับ
นะครับ ตั้งค่ารหัสสองชั้น
อืม
นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ย เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันต่างๆมีให้เราให้เราตั้งเพราะนั้นเนี่ยเราก็ตั้งค่ารหัสสองชั้นนะครับหรือเรียกว่า
ให้เรายืนยัน ครับ
two factor authentication นะครับการตั้งค่ารหัสสองชั้นทำอย่างไรก็ดูใน
อืม
Google ดูก็ได้นะเขาจะมีวิธีนะครับแล้วพอเราจะเข้าเข้าสู่แอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
มันจะมีหมายเลข โอ ที พี ให้เข้าคือมันจะยุ่งยากขึ้นนิดนึงแต่ว่าท่านจะปลอดภัยจากแฮกเกอร์
อืม ปลอดภัย อืม
ครับด้วยความห่วงใยจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับ
ขอบคุณมากครับ